พวกเองตอนนี้เขาอยู่พิษณุโลก เขาไม่รู้ว่าเขาจะกดส้วมยังไงอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นประตูหนีไฟ โคตรเยี่ยมเลยประตูหนีไฟไม่มีลูกบิดแถมลอยลอยได้ด้วย ดิฉันอยากจะถามคนสร้างบ้านว่าทำไมไม่ทำสีเดียวกันไปเลย
อันนั้นน้องเป็นไงบ้างน่ะ
รูปพวกนี้เป็นบรรลัยการช่าง ยังดีที่มีบ่อน้ำ ฉันที่ชงโอวัลตินไม่เป็น